พิธากับพี่เต้ใครหล่อกว่ากัน พิธาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกพี่เต้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับห่างกันสองเซน แต่น้ำหนักไม่แน่ใจนะครับแต่ความแข็งแรงอ๋อคุณพิธาน่าจะแข็งแรงน้อยกว่าพี่เต้ก็ไม่รู้ใครทรง daddy กว่ากันนะฮะไม่แน่ใจนะครับ พี่เต้อ๋อพี่เต้ใช้พร Skin Lightening แบบครีมนะฮะมีใช้แบบกลางวันและกลางคืนใช้ตั้งแต่อายุสิบห้านะครับจนถึงปัจจุบันนะครับถามว่าพี่เต้มีแฟนมาแล้วกี่คนเหรอฮะถ้าตั้งแต่อายุสิบหกเนี่ย น่าจะมี ต้องตอบว่าจำชื่อไม่ได้อะนะครับต้องตอบว่าจำชื่อไม่ได้จริงๆบางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้นะครับบางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้ มีมาหลายคนแล้วนะครับ แล้วหำพี่เต้กับพิธาใครแข็งแกร่งกว่ากันน่าจะเป็นพี่เต้นะครับเพราะว่าพี่เต้สูงกว่าพิธาสองเซน น่าจะแข็งกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับแต่ใกล้เคียงกัน นะครับ ถ้ายังไง แฮชแท็กไปถามพิธาด้วยว่า จู่พี่เต้กับจู่พิธาใครใหญ่กว่ากัน สาวๆชอบแบบไหนมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นพี่เต้ทรง daddy นะครับ ถ้ายังไงเจอ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็กอดได้นะฮะกอดได้ไม่มีปัญหานะครับกอดได้หอมได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะปกติผมเป็นคนล้างหน้าอยู่แล้วแล้วก็ไม่สกปรกนะครับไม่สกปรกแล้วก็อาบน้ำทุกวันวันละสองรอบนะครับ แล้วก็ก่อนที่ไปเจอ เอฟ ซี เนี่ย พี่เต้ก็จะ บ้วนปากก่อนแล้วก็อมลิสลีนก่อนเพื่อไม่ให้กลิ่นปากมีกลิ่นปาก พยายามที่จะ รักษาคุณภาพดูฟันเด็นี่ฮะ เพราะพี่เต้ฟันสวยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะฟันไม่ ฟันไม่มีปัญหาเพราะว่า เพราะว่าเรา เราอะไรนะเราไม่สูบบุหรี่นะครับเราไม่สูบบุหรี่ไม่สูบพอตฟันเราก็ไม่ดำนะฮะเราไม่ดำนะครับอยากให้พี่เต้เข้าพรรคส้มจะได้วัดกันอะเข้าพรรคส้มเขามีวัดขนาดกันด้วยเหรอ เวลาสอบประวัติ ขนาดเนี่ยมันจะต้องวัดตอนตอนที่หดกับตอนที่แข็งก็คือตอนเกิดอารมณ์นะครับแต่พอตอนหนุ่มๆมันจะปึงปังกว่านี้แต่พออายุเท่านี้เราต้องรักษาสภาพให้มันได้อะมันก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองหลายอย่างด้วยกันนะครับ ผู้ชายเนี่ยพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยกระจูจะเล็กลงนะ เพราะว่าวันนี้คุยกับ เอฟ ซี มาเนี่ยผู้ใหญ่วัยห้าสิบกว่าเนี่ยเขาบอกจูเขาเล็กลง ผมก็บอกว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าอ๋อเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับเลือดหล่อเลี้ยงไม่ดีนะครับ แล้วเพราะว่าพอเลือดหล่อเลี้ยงไม่ดีเล็กลงเนี่ยปัญหาครอบครัวจะมีขึ้นเลยเพราะว่าผู้หญิงจะตำหนิผู้ชาย นะครับตำหนิว่าทำไมเล็กจังวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็การที่ผู้ชายหรือผู้หญิงจะ ไปมีคนอื่นเนี่ยประเด็นมาจากเรื่องเซ็กนะครับ เรื่องเซ็กเลย บางที ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนี่ยในฐานะที่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องลามกนะเพราะว่าเรามีครอบครัวแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการ make love อะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย คือผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจผู้หญิงเลย คือผู้หญิงเนี่ยเวลา make love กันเนี่ยผู้หญิงอ่ะจะแกล้งเสร็จ แล้วผู้ชายเสร็จแล้วก็หลับนะครับปล่อยให้ผู้หญิงค้างนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาของครอบครัวเพราะว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้หญิงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เอ่อไม่เสร็จนะฮะพอไม่เสร็จปุ๊บเขาก็จะหงุดหงิดทั้งวันเขาจะเกี้ยวกาดเราทั้งวันนะครับเกี้ยวกาดเราทั้งวันเพราะฉะนั้นต้องต้องรู้ใจผู้หญิงด้วยนะครับต้องต้องดูแลเขาดีๆนะครับ ต้องดูแลเขาดีๆเผื่อว่าพี่เต้ไม่ได้เป็นนายกเลยถ้าพี่เต้เป็นนายกนะพี่เต้จะสั่งให้ผู้ชายเนี่ย ถ้ามีภรรยาเนี่ยจะต้องดูแลภรรยา ทุกคืนนะฮะ นะทุกคืนให้เสร็จนะครับเพราะถ้าไม่เสร็จเนี่ยถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ดีไหม เพราะว่าถ้าผู้หญิงเสร็จทุกวันเนี่ยผู้หญิงจะสวยและจะเด็กลง นะครับแต่ถ้าผู้หญิงไม่เสร็จเลยเนี่ย แก่งักกักเลยแก่งักกักผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ผู้หญิงผู้ชายถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะช่วยพยุงกันก็คือมันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันจะทำให้เราเด็กลงนะฮะเด็กลงเพราะฉะนั้นการมีเซ็กทุกวันเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยหนึ่งคือไม่เป็นโรคหัวใจสองได้ออกกำลังกายสามหน้าเด็กลงนะครับ หน้าเด็กลงเพราะฉะนั้น มันมันมันจำเป็นมากนะฮะมันจำเป็นเพราะสมมติถ้าเราไม่มีเซ็กเนี่ยรับรอง ชีวิตเรามันจะอับเฉา แล้วเราก็จะแก่ง่ายแล้วก็เหี่ยวนะครับคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เต้ก็พยายามจะให้ประชาชนเนี่ยออกกำลังกายกันดูแลสภาพร่างกายแล้วก็ดูแลทั้งสีฟันสีผิวนะครับกลิ่นตัวนะครับแล้วก็ออกกำลังกาย ทำให้สภาพร่างกายสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้อายุยืนยืนเพราะว่าสมมุติถ้าเรื่องเซ็กมีปัญหาเนี่ยเราจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าเป็นผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเนื้องอกเต้านมอีกปัญหาจะเยอะมากนะครับส่วนผู้ชายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย เขาจะมียาตัวหนึ่งนะครับฉีดไปเพื่อยับยั้งมะเร็งแต่ความรู้สึกทางเพศหรือความรู้สึกทางเพศจะไม่มีแล้วจะไม่มีแล้วนะฮะ ยาอะไรนะยาแก้ต่ำต่อมลูกหมากโตกับถ้าเป็นมะเร็งแล้วฉายแสงเนี่ย สมรรถภาพทางเพศจะกลายเป็นศูนย์นะครับจะกลายเป็นศูนย์เลยนะฮะ ปัญหาคือสมมุติถ้าผู้ชาย เป็นศูนย์แล้วจะต้องอยู่กับผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขายังยังสาวยังสวยอ่ะ เรา จะไม่ให้เขามีผัวใหม่ได้เหรอ ถ้าเราไม่ให้เขามีอ่ะเขาก็จะแก่ลงแก่ลงแก่ลงเขาก็ตายไวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดโอกาสให้เขา ผมจึงเปิดแก้ไขกฎหมายผัวเมียไงให้ผู้หญิงสามารถมีผู้ชายใหม่ได้ไง หรือมีผัวเพิ่มเติมได้เพราะว่าบางคน บางคนผู้หญิงอายุสี่สามสิบเงี้ยผู้ชายหกสิบอย่างเงี้ย แล้วเพลินผู้ชายหมดสมรรถภาพไปแล้วอ่ะเราจะต้องมาอยู่กับผู้ชายจนตายอ่ะ ชีวิตเขามันเหมือนกับถูก ถูกเขาเรียกว่าถูกขังคุกอ่ะนี่เราพูดเรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต้เนี่ยคือรู้เรื่องสภาพร่างกายเพราะว่าเคยเรียนเรื่องหมอสมุนไพรมา เคยเรียนเรื่องหมอสมุนไพรมาก็เลยรู้เรื่องพวกนี้นะครับอ่าพิสิทธิ์บอกถ้าใครไม่เสร็จบอกพี่เต้คือพี่เต้อาจจะต้องออกกฎหมายเพิ่มเติมในในใบทะเบียนสมรสอ่ะ ในทะเบียนในใบทะเบียนสมรสแบบพอจดทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องมีข้อแม้ปกติมันจะมีเรื่องแบ่งทรัพย์สินใช่ไหม อันนี้ต้องต้องต้องจำกัดเลยว่า ผู้ชายจะต้อง เอ่อมีเซ็กไม่น้อยกว่ากี่ครั้งต่อสัปดาห์แล้วจะต้องทำให้ผู้หญิงเสร็จด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ทำให้เสร็จผู้ชายก็จะมีความผิด นะครับ ผู้ชายก็จะมีความผิด นะครับ คือประเทศมันจะน่าอยู่อ่ะนะฮะใช่ครับการเมืองดีคนก็อยากมีเซ็กครับถูกต้องครับถ้าการเมืองไม่ดีมันเครียด มันไม่มีเซ็กครับพอมันเครียดนะฮะมันเครียด พอมันเครียดเสร็จปุ๊บมันไม่มีลูก พอมันไม่มีลูกเกิดอะไรขึ้นครับแม่งโรงเรียนไม่มีคนเรียนมหาลัยไม่มีคนเรียนทหารไม่มีคนไปเป็นรับราชการทหารไม่มีคนจ่ายภาษีอีก ไม่มีคนจ่ายภาษีอีกประเทศแม่งพังเลยนะ จะบอกให้แค่เรื่องเซ็กเนี่ยแม่งพังหมดเลยทั้งระบบนะครับ พังทั้งระบบนะครับ อย่างเช่นเฮียแหวงเงี้ย เป็นกกตอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งปวดหัวเครียดชิบหายเลย รับรองว่าตาแหวงเนี่ยจู่ไม่แข็งแล้วนะครับ หน้าเหี่ยวเลย เพราะว่าเครียดไงพอเครียดปุ๊บโรครุมเร้านะฮะนี่ก็เป็นปัญหาโลกแตกนะครับ อ่ามาดูเรื่องนโยบายมนุษย์ต่างดาวกันมนุษย์ต่างดาวเนี่ยวันนี้บารักโอบามาเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงเห็นไหม อดีตผู้นำเบอร์หนึ่งของโลกบอกเลยมนุษย์ต่างดาวมีจริง นะฮะแล้วก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องแอเรียห้าสิบเอ็ดว่าเป็นที่ กักเก็บหรือเก็บมนุษย์ต่างดาวแต่จากความจริงมีจริงนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นความลับทางราชการระดับสูงนะครับ เนี่ยผู้หญิงอ่ะมาคุยกับพี่เต้เนี่ยเยอะมากเลยพี่เต้เหงามากเลยหนูอายุสี่สิบ นะครับสามีก็เลิกไปแล้วเลี้ยงลูกคนเดียวก็เครียด นะครับแต่ลูกก็ลูกสมัยนี้เด็ก Gen Z Gen Alpha เนี่ยเข้าใจพ่อเข้าใจแม่แม่โสดมานานไงพอแม่โสดมานานมันก็เหี่ยวไงพอมันเหี่ยวมันไม่มีชีวิตชีวานะครับ มันต้องต้องหาคู่ให้เขาแต่เผอิญว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยแกไม่รู้จะ แกไม่น่าจะทำนโยบายจัดหาคู่ให้ประชาชนน่ะเพราะแกไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ โอ้ยเรื่องเซ็กเป็นเรื่องใหญ่ครับที่เขาทะเลาะกันเนี่ย มันมีปัญหาบ้านเมืองก็เพราะเรื่องเซ็กนี่แหละจะบอกให้ ถ้าเราส่งเสริมให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีคู่คบ แล้วก็มีเซ็กคบตามตามวันนะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสุขภาพที่ดีมีเซ็กที่ดีแล้วก็ มีเขาเรียกว่าเสร็จบ่อยๆอ่ะเสร็จบ่อยๆอ่ะนะฮะที่มีเซ็กกันก็จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขเขาเรียกว่ากินอยู่หลับนอนเนี่ยแล้วเวลาทำงานก็จะ happy นะครับ happy มากนะครับ คุณครูก็จะหน้าตาสดสวยสวยงามเพราะว่า เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันได้ออกกำลังกายอ่ะ บอกรักพี่ทิมหน่อยค่ะ ก็ดีแล้วพี่ทิมพี่ทิมมี พี่ทิมเนี่ยเอ่อแกต้องมีแฟนสาวๆดีแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าแกได้มีเซ็กบ่อยๆเนี่ยแกจะได้ไม่แก่แกได้หล่อไงเวลากลับมาประเทศไทยประชาชนจะได้แบบเห็นหน้าแล้ว happy นะครับ จะได้หล่อ คะแนนไดโนเสาร์พี่เต้ทวงมาได้ยังคือทวงไม่ได้เลยกกตเฉยเฉย เฉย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  ก็ครั้งหน้าก็อยากให้กกตมีทหารแล้วก็มีนักศึกษาเข้าไปเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ คือเซ็กเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาบ้านเมืองนะจะบอกให้ สำคัญมากนะเป็นเบอร์หนึ่งเลย เพราะว่าถ้าเซ็กดีเนี่ย ประชาชนอยู่ดีมีสุขนะฮะมีความสุขการบริหารราชการแผ่นดินการทำงานของข้าราชการก็จะดีขึ้นนะครับ ผมถึงบอกไงว่า ถ้าเราจับคู่ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องมีสถานบำบัดทางทางเพศให้กับข้าราชการด้วยนะครับ เอ่อก็เหมือนเอา sex worker มาเป็นพนักงานราชการหรือเป็นข้าราชการไงเพื่อเอาไว้ดูแลข้าราชการทำให้อารมณ์ดีนะครับ เรื่องนวดคนละครึ่งนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับ ไม่งั้นบ้านเมืองเนี่ยมันจะปั่นป่วนหมดคนจะเป็นโรคเยอะมากนะครับก็ถ้ามีเซ็กบ่อยๆการปั๊มลูกก็ได้ประสิทธิภาพเมื่อการปั๊มลูกได้ประสิทธิภาพเราก็มีประชาชนเกิดมา เยอะๆพอประชาชนเกิดมาเยอะก็มีคนจ่ายภาษีไงมีคนเลี้ยงดูคนแก่ไง นะครับ โอ้ยถ้าผมจัดคนลงผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าคนใหม่เนี่ย ผมจะจัดมหกรรมอะไรรู้ป่ะ มหกรรมกรุงเทพเมืองแห่งเซ็กนี่ <laughs> ดีไหมแทน กรุงเทพกรุงเทพบินได้คือแก้ปัญหารถติดนะฮะ
กรุงเทพเสียวได้
เอ่อกรุงเทพ เสียวได้นี่ กรุงเทพเมืองแห่งความเสียว
อ๋อ
เมืองแห่งความเสียว กรุงเทพเมืองแห่งความเสียว ก็แสดงว่า คือมีทุกอย่างในกรุงเทพนะครับ อ่า เมืองแห่งความเสียว กรุงเทพเสียวได้ คือถ้าแก้ปัญหารถติดเนี่ยก็กรุงเทพบินได้ก็คือใช้รถบินได้รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ ได้แต่ถ้าทำให้คนกรุงเทพมีความสุข ก็ต้องส่งเสริมให้คนกรุงเทพมีมีผู้หญิงผู้ชายคบคู่ นะครับแล้วส่งเสริมให้คนกรุงเทพเนี่ยมีเซ็กกันทุกวันนะครับอาจจะเป็นออกกฎไอ้กฎกทมเลยนะฮะออกกฎกทม นะครับ อาจจะเริ่มต้นที่กรุงเทพก่อนนะฮะ ให้มีเซ็กวันละสองเวลานะครับ กรุงเทพเมืองแห่งเซ็กส์ เขาเรียกว่า Sex Bangkok ดีไหมดีไหม <laughs> Sex Bangkok พอทุกคนมีเซ็กปุ๊บหนึ่งไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ทุกคนได้ออกกำลังกายแข็งแรงขึ้นข้าราชการแข็งแรงขึ้นประชาชนทำงานได้ประสิทธิภาพมากขึ้นมีบุตรมากขึ้นนะครับสมดุลนะครับสมดุล คือใครจะบอกว่าพี่เต้เอ่อลามงไม่ไม่ใช่ลามกครับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ ในทุกๆเดือนเนี่ย เขาเรียกว่าจะอาจจะมีมหกรรมมหกรรม Sex in the Bangkok Sex in the Bangkok ทำให้คนปั๊มลูกกันนะครับ หนูรอพี่เต้เป็นนายกนะครับ พี่เต้เคยเบิร์นไหมโอ้ย ประจำอ๋อถ้าเมียไม่มกให้ต้องทำไงอ่ะออกเป็นกฎหมายนะครับออกเป็นกฎหมาย นะครับผู้ชายต้องเบิร์น ผู้หญิงต้องอมนะครับ ออกเป็นกฎหมายนะครับบังคับเลยในใบจดทะเบียนสมรสนะครับ บังคับ เพราะว่าถือเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นการที่ทำให้เราอายุยืนขึ้น แล้วก็หน้าเด็กลงนะครับ ชอบพี่ด่าตะแหวงตอนนี้ไม่ด่าแล้วครับพี่แหวงเลิกด่าแล้วฮะพี่แหวงสี่ห้าไม่ด่าแล้วครับ คือเรื่องความรักระหว่างมนุษย์เนี่ยไม่มีใครห้ามใครได้หรอกครับ ถ้าคนมันจะมีอะไรกันคนมันจะปี้กันเนี่ย ไม่มีใครห้ามใครได้หรอกครับนะครับ เราจึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ open open the law ไง open the law in the Thailand ไงก็เขาเรียกว่าการเปิดเปิดเขาเรียกว่าเปิดพื้นที่กฎหมายให้แบบมีฟรีดอมมากขึ้น ให้เป็นไปตามลักษณะพฤติกรรมของมนุษย์นะครับ พี่เต้สี่เก้าใช่ไหมไม่ใช่ครับ ประมาณห้าสามเกือบเกือบห้าสี่อ่ะ นะครับ ถ้าถุงยางอนามัยอ่ะห้าสองก็จะ ครับ ถ้าห้าสี่ก็จะ คล่องๆอ่ะแต่เผอิญมันไม่ค่อยมีไง แหวงตั้งข้อหานโยบายเพอร์เจอร์ไม่ได้หรอกเพราะมันแก้ต่างได้ทุกข้อแล้วนะครับเพราะต่างประเทศก็ก็มีกันนะครับ ตกลงนะฮะกรุงเทพบินได้นะครับนโยบายของผู้ว่ากทม กรุงเทพบินได้อันนี้ก็ว้าวแล้วฮะ เรื่องรถติดนะครับ ต่อไปกรุงเทพเป็นเมืองที่แบบปลอดมลพิษนะครับ ปลอดมลพิษ แล้วเป็นกรุงเทพเมืองแห่งความเอ่อแห่งความสุขนะครับ
สำเนียง
เอ่อ แล้วก็นโยบายว้าวที่สุดคือกรุงเทพ เขาเรียกว่าอะไรกรุงเทพเมืองเมืองอะไรนะ
กรุงเทพเยอะ
Sex in the Bangkok นะฮะเมืองแห่งเซ็ก